สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีนะคะ วันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้หมอมาสัญจรที่ร่มเกล้าจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยว ร้านจุ่มแซบหม้อดินยะโสธรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันว่าลูกค้ามาจากที่ไหนกันบ้างนะคะ อันนี้มาจากที่ไหนกันเอ่ย
อ๋อร่มเกล้าค่ะ
มาจากร่มเกล้าแถวนี้แล้วรู้จักเพจหมอปุณได้ไงคะ
ค่ะ อ๋อเพื่อนแนะนำ
เพื่อนแนะนำมา
แล้วก็รู้จักเพจในนั่นแหละอยู่ในโทรศัพท์
ก็เลยติดตามวันนี้ก็เลย
ค่ะติดตามมา
ค่ะ แล้ว
ค่ะ
พี่ท่านนี้มาจากไหนคะ
มาจากรามคำแหงค่ะ
อ๋อรามคำแหงรู้จักเพจหมอปุณได้ไงคะ
ดูในเพจนี่แหละค่ะ
อ๋อดูในเพจก็เลย วันนี้ก็เลยมาที่ร่มเกล้าเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะพี่สองสาวมาจากที่ไหนกันคะ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนกันเอ่ย
มาจากกิ่งแก้ว
อ๋อมาจากกิ่งแก้วก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
บางพลีใหญ่ ค่ะ ค่ะ
รู้จักเพจหมอปุณได้ยังไงคะ
รู้จักจากเพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนแนะนำมา
อ๋อเพื่อนรู้จักจากครูกุ้งกดสิวค่ะคนนี้เป็นศิษย์ครูกุ้ง
อ๋อ อ๋อเป็นศิษย์ครูกุ้งโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ถักนะคะโอเคสวัสดีค่ะนี่กลุ่มนี้มาจากไหนกันบ้างเอ่ยมาจากไหนกัน
ค่ะ ค่ะ
มาจากพระโขนงค่ะ
คะ อ๋อมาจากพระโขนงรู้จักเพจหมอปุณได้ยังไงคะ
อ๋อ น้องสาวแนะนำมาค่ะ
ลูกสาวมาสักไปแล้ว
น้องสาวค่ะ
อ๋อน้องสาวมาสักไปยังคะ
ค่ะ
สักไปแล้วใช่ไหมเขาก็เลยแนะนำให้มานะคะอันนี้มาจากที่ไหนกันคะ
ค่ะ ใช่ นวมินทร์ค่ะ
รู้จักเพจหมอปุณได้ยังไงเอ่ย
พอดีน้องที่รู้จักกันเขาไปสักที่บางบัวทองมา
อ๋อเขาเลยแนะนำมาโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาจากที่ไหนกันคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพรู้จักเพจหมอปุณได้ยังไงเอ่ย
รู้จักจาก เพจอะไรนะ Facebook เด้งขึ้นมาค่ะก็เลย
อ๋อเป็นบุ๊กเด้งขึ้นมา
ขึ้นเข้าไปคลิกดูค่ะ แล้วก็ได้รู้จักค่ะ
ก็เลยศึกษาก็เลยตามมาที่ร่มเกล้าโอ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดูคลิปใน YouTube ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะฝากติดตามด้วยนะคะใน YouTube ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ได้มาอะไรได้มานะคะว่ายิ่งไหว้ราหูยิ่งรวยเพราะมันจะตกในตำแหน่งของคำว่าการเงินแล้วก็อุปถัมภ์นะคะก็คุณเปลี่ยนดวงให้ 70% อีก 30% อยู่ที่ตัวเรานะคะในการแก้ไขตำแหน่งของฐานดวงแต่ตัวพี่เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีอยู่ในตัวมีอำนาจมีอิทธิพลมีบารมีเพราะคุณเกิดในตำแหน่งของได้เกิดมีดาวอาทิตย์กันอยู่อาทิตย์หมายถึงคนที่มีบุญคนที่มีอำนาจคนที่ต้องทำบุญ ถ้าไม่ค่อยทำบุญนะคะทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมดดวงชะตาเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก ไม่ลำบากแต่ทุกข์เพราะตำแหน่งของด้วยความร้อนความแรงของดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นนะคะต่อไปนี้ พยายามไหว้พระราหูเป็นหน้าที่หลักของเราเลยนะคะอย่างที่บอกว่าไหว้พระ10ที่ไม่ต้องและก็เน้นกรวดน้ำให้ตัวเองให้มากที่สุดแล้วคุณจะเหนื่อยน้อยลงนะคะด้วยบุญเก่ามันสูงอยู่ยิ่งเราเติมบุญให้ตัวเองมากเท่าไหร่มันจะไปเร็วมันจะ balance กันนะคะแล้วก็เจอคนตาบอดนะเดินเข้าหาคนตาบอดห้ามเดินหนีคนตาบอดนั่นคือเจ้ากรรมของเราให้ไปแก้กรรมกับเขาโดยการเดินเข้าหาเขาทำบุญให้เขายกมือไหว้เขาและให้อธิษฐานในใจว่าอโหสิกรรมให้ลูกเปิดทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังสักเดี๋ยวจะมีน้องเขาจะอธิบายให้ฟังอีกทีอย่างละเอียดว่าต้องทำอะไรบ้างเนาะ ตำแหน่งเส้นในมือเรียกว่าเส้นชีวิตรั่วตัวช่วยไม่ขึ้นเลยพอชีวิตรั่วค่ะไม่มีความสุขมีเงินก็ไม่มีความสุขมีเงินจะออกหมดแล้วจะมีเรื่องเข้ามาตลอดนะส่งผลทำให้ชีวิตเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มพอทำอะไรพอจะดีจากที่จะสมหวังจะมีความสุขจะทุกข์ตลอดเลยแล้วก็ทำให้เราเรียกว่าดวงไม่รุ่งดวงก็ทำไมมันช่วยไม่ขึ้นเนาะ
ถูมือเลยค่ะคุณน้าถูมือ
เรียบร้อยนะคะ